สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ ฝนจะตกฝนตกไล่อีกแล้ว จะแห้งแล้วก็ไม่แห้งเนาะ ตกมาอีกแล้ว แต่วันนี้หนูว่ามันไปทางนู้นเนี่ย
ไปทางนู้นนั่น
จ้ะ เนี่ยยังอยู่ตัวเนี้ยตัวนี้ไม่รู้จะไปทางไหนนี่
เนี่ยนี่แหละนี่แหละจะมานี่
หมดตึ๊บเลย จะแห้งอยู่แล้วเนาะ
ไม่แห้งหรอกเปียก
ฮะ ไม่มันจะแห้งอยู่แล้ววันนี้ถ้าทั้งวันมันก็โอเคนะ เปิด
มันไม่แห้งนี่แหละมันถึง
ไม่แห้งสักที โอ
แกงอะไรไปให้ยาย
้ ฮะ
ไปแกงอะไรไปฝากยาย
โอ้ต้มไก่ต้มน้ำปลา นู่นน่ะตกแล้วนู่นน่ะ
ตกมาแล้ว
โอ้ นี่ก็เก็บได้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เก็บเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ไปแล้วก้อนใหญ่เนี่ยยังก้อนเนี้ยนำไปจะไปทางไหน ลุ้นให้มันไปทางนู้น โอ้เนาะ ลุ้นให้มันไปทางนู้นเลยอย่ามาทางนี้ ไปทางนู้นเลยไม่ต้องมาทางนี้นะ ทางนี้ไม่เอา ทางนี้ไม่เอาไปทางนู้นเลยไปไกลๆ ไปทางนู้นเลยสงสารข้าวนู่น ขาไก่ต้มน้ำปลา แม่ยายดูอีดำทมิน ดู
ให้โว้ยให้ ทำดีไหมสับปะรด
ไอ้แจ๋วมันกิน ดูเขาโดดดูเขาโดด ตัวมึงนี่น้อยๆมึงอย่าวิ่งให้น่ารักมากอันนี้กูเตะเอา
เอ้ยจับเอ้ยเอ้ยจับเอ้ย
นี่ ดะตึมาตุออยปลาออยเวียฟองเคยเนี่ยน้ำปลา
แค่เอาที่ชาร์จโทรศัพท์ไปไหนเนี่ย
โอ้กี่ออดโอ้ยเตเนาะ
กูจะไปรู้มึงอ่ะ มีใครมาชาร์จ
โอ้ มาอีกแล้วฝนเนาะ มาทำไมไม่รู้สงสารคนตากข้าวมั้งเถอะ
เออ
จะได้เก็บแล้วก็ไม่ได้เก็บมานั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่
ถ้ามันใหญ่จะมีแต่2 วันก็ได้
เออ
เราก็เข้าแล้ว
แต่มันก็พายุเข้ามันก็บอกอยู่จนถึงอีก2 วัน 3 วันนู่นน่ะ
เข้า หลายวันอยู่
อ๋อ ตาสี ขุดมันแล้วเหรอ ขุดมันแล้ว ตกแล้วไปทางนู้นเลยไม่ต้องมาทางนี้
มาอยู่แล้วแหละต้องตัวหรอก
แต่แรกยังไม่มาหรอกไอ้แจ๋วมันมาแล้วก็เลยเดินมา ไอ้แจ๋วก็เพิ่งมาเมื่อกี้นี่ เฮ้ย จ้ะ ดังตะมิน ดังตะมิน
กินแกงเห็ดหมดเลย
ฮะ ไม่อร่อยเหรอ
ช่วยแม่เขาทำงาน
เอาทำงานไม่ไหว ออกงานแล้ว
ไปช่วยแม่เขาทำงานแม่เขาว่าสงสารแม่เลยบอก เป๊กมึงเอาเชือกฟางมัดแขนให้มันด้วยเด้อ
ไม่ เต
มันไม่เจ๊แกใหญ่เนี่ย
มัน
เออ
เอาแล้วเมียมันอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ทำงาน
อะฮะ แล้วเมียมันเลิกกันเหรอ
เลยเลิก พวกเดิมมะ
โอ้โหฟ้าร้อง
แล้วก็มาบ้าน ปิดเถอะอย่าไปนี่เลยฟ้าร้องมันอันตราย
ฟ้าร้องแบบนี้ไม่กลัวหรอก
ไปส่องไกลๆไปกลัว
ฟ้าร้องแบบนี้ไม่กลัวหรอกแต่ว่าที่บ้านอ่ะไม่ต้องกลัวมันมีไอ้นี่ ตกแล้วค่ะ
ฮะ
ฮะ
ถึง3 โมงยัง
อะไรนะ
ถึง3 โมงยัง
ถึงแล้วมั้งหนูไม่ได้ดู
นักเรียนเห็นมา
โอ้มันมา4 โมงนู่น
เนี่ย
มันไม่ได้มา3 โมงนะนักเรียนมา4 โมงกับ5 โมงเนาะ เอาหยุดละ
หยุดขึ้นมาอีก
หยุดไปเถอะ
แดดยังไม่เต็ม
แต่เมฆนี่เมฆคลำคลำเมฆยังหนึ่ง
เที่ยว
เที่ยวเลย
เจ้าเที่ยว
เมฆ หน้าไอ เมฆแบบนี้เมฆน่ากลัวนะ
เออ
จะตีกลับวะ เมฆแบบนี้เมฆน่ากลัวนะคะ
อืม
เนี่ยเมฆอย่างเงี้ย เมฆอย่างเงี้ยน่ากลัว
เออ
แบบเริ่มแรกอ่ะมันไม่มีหรอกที่พอมันตกนะยาย
อืม
มันจะเรียกกันมารวมกลุ่ม
ไป
เฮ้ยมึงมาหากูนี่
เออเออ
กูอยู่ตรงนี้
มาร่วมเนี่ยค่ะ
มารุมคนนี้มั้ยเนาแตร่เฮ้ย
อืม ก็นู่นน่ะ เมื่อจะไว้บ่หมอกมัง
นู่เฮ้ย
อืม
เวรอบเอิมคนนี้ให้ได้นี่
ก็เมฆ
ใช่จะอ้อมกันแล้ว
อืม
มันจะล้อมเราไว้แล้ว
อืม
ตาซีรวดเถอะบ่ตาซี ไหนหนูเห็นขุดอยู่ตรงนี้เองรวดแล้วบ่
เอาโน่บ่คุย โน่กับพี่กันนะทำมาแบบ เอารถของมันคือ
รวดแล้ว รวดโนปเตียใหญ่ แต่มันวะ รวดโนปเตียแต่มัน ยายลีให้ยายอยู่คนเดียวระวังเด้อ
โอ้พี่จะพูดอะไร
บ้านนาน้อยน้อยนาดีอ่ะ
ตั้งแต่ที่ตั้งตึงก็อยากใส่ตัวแกไว้ก็ให้แกใส่ไปสิ
ตากับยายโดนเขาวางยาเลย
ตั้งน่ะ มนุษย์กลัวเอาไว้ที่อื่นกลัวแต่เราเอา ไว้ในตัวนี้แหละเดี๋ยวมันก็เอาไปเราสักวันหนึ่ง
เอาวางยานะเขาวางยา บ้านน้อยนาดี
ไม่ให้อยู่คนเดียวจะให้หนูมานั่งเฝ้าเหรอ
โอ้นั่นแหละก็บอกเนาะ
ก็คิดดิ
กี่ปราบ
อยู่คนเดียวเนาะ
ก็ดูไว้เหมือนยายเพนก็พูดอย่าให้อยู่คนเดียวให้เอาไปด้วยพูดเป็นการ์ตูนให้เอาไปด้วย
ไม่แต่ว่าแก่แล้วไม่อยากให้อยู่คนเดียวเหมือนกันเพราะว่า
อ่ะกินกระทงนะช่างเงี้ยเฮ้ย
ยะ
กินทุ่งช่างเงี้ยเฮ้ย
ไม่อยากให้อยู่คนเดียวก็จ้างมาวัน500จะไม่ไปไหนอ่ะ
เพราะว่า เนี่ย แม่ง2-3 วันที่ผ่านมานี่เองเวียวางยาเลยใหญ่
เออที่ช่างเงี้ยเจ้า ไอ้ลูกตาจะเงี้ย
มันวางยาพี่กับน้องมันไม่ได้ไปปวนโอ้ยกนบเตรูมคนนี้
กุ้ง อืม
พี่กับน้องนะคนเพราะก็ต้องเธอการเลยอีนาติ เจี้ยหลับมาเคย
เนาะ
เด็กข้ามวันข้ามคืนฉันหลับนอนนกเตียนะ
เออ
ลองคลู่ลองรึ แต่โยเตบอง เพราะเกิดบองใส่มือแต่จากไงนี่บ่ดอกใจอย่างใจก็เงือบ
อืม
อันนี้ ตกแล้ว มาอีกแล้ว
ต้องฟังเด็กเนี้ยดะตุ๊ดทางกระเป๋ากระแป้มกระแป้ม ไอ้พวกที่มาขาย
ยังเติ้ลเจ๊
ไอ้พวกขายของขายของอ่ะมันแต้ม
ยาย คนเขา มาแต้มยาน่ะเขาไม่ได้บอกนั่นเขาค้นเลย ขนาดอยู่ในบ้านมันยังให้เราไปหาให้มันเลยแต้มยาน่ะ
เออ
มัน
ว่าแต่เราเอา บอกไม่ฟังหรอกแค่นี้เรื่องนี้
ยาวติดร้อยนี่
แกโดนเมื่อไหร่มันนั่นแหละแกจะรู้ ไอ้พวกขายของอ่ะตัวดีหรือเปล่า เออโอเคนะ
ยาวสาดสาด สาดแล้ว สาดแล้วมันสาดแล้ว นี่น่าใหญ่หนูต้องชกหน่อยนาหน่อยเตี้ย
เธอบาเธอกำที่จะนำกับว่า เนี่ยเอ้ย มัน บ้านเราคือ
โอ้แรงนะ
มันจูแค่นอน
มาแรง
เล็กเลยเด็กมันขา ห้าตัวหนึ่งห้าวัน
แบบ เข้ามาเขาตีสนิทเหมือนกับว่ารู้จักผัวแก ไอคนนั้นอ่ะ แล้วก็ให้แบบตากินสเกิลเกิลไปได้เกิลแต่ไปได้เกิลเงือบยูทอย
อืม
แต่กี่โมงกี่ทากินสเกิล อะไร เขาบอกเขามาเขารู้จักนั่นแหละเขาคุยกันแล้วเขาก็มาบีบนวด ไปเลย ตานะเขาก็ถามว่า ตาก็ถามว่ากินเหล้าเป็นไหมแกก็บอกว่ากินเป็น ก็เลยกินไปครึ่งเดียวเท่านั้นแล้วแกก็ไปเลยมันใส่ยาสาร เสพติดชนิดรุนแรง แล้ว เนี่ยพี่ยาวแจ้งมากอดกรุน
เออ
เนี่ยปักลิงแจ้
ไอ้น่ะ โอ้เทียมโชคมาเทพงโชคมันจำเอง
จ้ะ
มันมาหาจี
พงหาเรา
เออ
อย่าเพิ่งเกี่ยว
ตัวลวกตัวลวก
ประมาณ 5-6 วันนี้อย่าเพิ่งเกี่ยวเพราะว่าฝน
เออบอก
พายุกำลังเข้า
ว่าเอ็มจะลวกซ้ำที่กันอยู่ติด
จ้ะ มึงจะออกไปไหน เออ
อ่ะ
ฝนตกแล้วจะออกไปไหน
อ่ะ
<laughs> จะออกไปไหน
ไหน ขนมมา
ตัวบอลนุ่มเตะ <laughs> เออน่าจะเดือนที่ทาโกนกี่รอบแค่นี้
รับมา
ปีใหม่
ปีมาตัวเองบ้านโม่โม่อยากเรียนที่เจ้าไปโม่
จ้ะ
เออเรียกอะ แล้ว
โอ้ยจะทากินน้ำโมลอยกระทงเหรอ
เออตาจ่อย ตัวเองจะโม่โม่ ตัวเองจะเชื่อข้าตา
เออ ตกได้ตกดี นี่เลย